All of us.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ NBA Thailand Channel
We lost friends.
ทางช่อง YouTube
We lost family.
ช่องที่รวบรวมเรื่องราวของวงการบาสเกตบอล NBA และลีกอื่นๆ อีกมากมาย
We lost a part of ourselves.
ครบ สนุก แต่เมื่อเรื่องสาระ ก็ subscribe กันได้เลย ครับ
This is the fight of our lives.
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่าถึงในเรื่องราวของไมเคิลจอร์แดนนะครับอย่างที่เราทราบนะครับว่าเมื่อวันที่ผ่านมาวันที่ 17 กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับเป็นวันเกิดของไมเคิลเจฟฟรีย์จอร์แดนนะครับครบรอบ 58 ปีนะครับซึ่งแน่นอนว่าจอร์แดนเนี่ยเป็นบุคคลในตำนานบาสเกตบอลนะครับแม้ว่าจะเลิกเล่นไปแล้วก็ตามนะครับปัจจุบันเขาอายุ 58 ปีนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นนักธุรกิจเต็มตัวแหละครับตอนที่จอร์แดนเล่นเนี่ยแต้มเฉลี่ยนี่ก็อยู่ที่ราวๆ 30.1 แต้มต่อเกมนะครับ 6.2 rebound 5.3 assist 2.3 steal และก็ 0.8 บล็อกต่อเกมนะครับรวมถึงในรอบเพลย์ออฟนะครับจอร์แดนก็ทำเฉลี่ยถึง 33.4 แต้ม 6.4 rebound 5.8 assist 2.1 steal และ 0.9 บล็อกนะครับแน่นอนว่ารางวัลต่างๆนี่จอร์แดนคว้ามาหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแชมป์6สมัยนะครับ MVP รอบชิงชนะเลิศ 6 สมัย MVP ในฤดูกาลปกติอีก 5 สมัยนะครับผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยม 1 สมัย All Star 14 ครั้ง MVP All Star 3 ครั้ง หลายต่อหลายอย่างนะครับรวมถึงเสื้อหมายเลข 23 ของเขาก็ถูก retire กับทีมชิคาโกบูลแล้วก็ทีมไมอามี่ฮีทนะครับซึ่งรายได้จอร์แดนทั้งหมดเนี่ยจากการเล่นบาสเนี่ยรวมๆอยู่ที่ 93 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับแต่ทรัพย์สินของจอร์แดนปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ราวๆ 2,100 ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งถือว่าเป็นนักกีฬาที่มีรายได้มากที่สุดคนหนึ่งของโลกเลยนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาพูดถึงนะครับอีกแง่มุมของตัวจอร์แดนนะครับแต่จะพูดถึงแง่มุมของไมเคิลจอร์แดนกับสกอตตี้พิพเพนคู่ซี้ของเขาที่อยู่ทีมชิคาโกบูลด้วยกันจะมาเล่าให้กันฟังนะครับจอร์แดนนะครับเป็นคนแรกนะครับที่เข้ามาคุยแล้วก็สนิทกับทางด้านของสกอตตี้พิพเพนซึ่งพิพเพนบอกว่าจอร์แดนเนี่ยเหมือนพี่เลี้ยงของเขาในตอนแรกเลยหลังจากที่ทีมเนี่ยได้ trade พิพเพนเข้ามานะครับซึ่งแน่นอนว่าตอนแรกเนี่ยพิพเพนบอกว่าตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างเกร็งนะครับเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าไมเคิลจอร์แดนเนี่ยเป็นตัวหลักของชิคาโกบูลนะครับจอร์แดนก็เลยบอกว่ารู้อยู่แล้วว่าไอ้เด็กคนนี้มันต้องเกร็งจอร์แดนก็เป็นคนแรกที่เข้ามาคุยด้วยนะครับแล้วเขาก็ train หลายอย่างให้กับพิพเพนด้วยซึ่งแน่นอนว่าจอร์แดนก็บอกว่าเขาจะแบ่งการ train ให้พิพเพนเป็น2แบบ แบบแรกก็คือแบบใจดีแล้วก็แบบโหดเหี้ยมนะครับซึ่งจอร์แดนบอกว่าเขาว่าใจดีก็คือเขาจะโหดในการตอน train เพราะบอกว่าสิ่งที่จอร์แดนทำก็คือว่าซึ่งจอร์แดนบอกว่าอยากจะเห็นความมุ่งมั่นของพิพเพนอยากจะเห็นความมุมานะของพิพเพนนะครับเพราะรู้อยู่แล้วครับว่าเด็กคนนี้มีศักยภาพมากพอที่จะขึ้นมาช่วยทีมชิคาโกบูลได้นะครับซึ่งจอร์แดนกับพิพเพนเนี่ยเขาจะมีการดวลตัวต่อตัวกันหลังที่มีการซ้อมเสร็จซึ่งจอร์แดนเป็นคนบอกแล้วครับบอกว่าสกอตตี้นายต้องมาดวลกับผมทุกๆวันหลังซ้อมเสร็จนะครับซึ่งมันเป็นแบบนี้ตั้งแต่วันแรกที่พิพเพนถูก draft เข้ามาอยู่ที่ชิคาโกบูลนะครับ ซึ่งจอร์แดนบอกประมาณว่า เขาอยากทำให้มันเกิดความท้าทายกับพิพเพนนะครับซึ่งเรื่องนี้เกรกฮอดเจสนะครับซึ่งเป็นมือปืนของชิคาโกบูลในยุค 90 เนี่ยได้ออกมาบอกครับบอกว่า หลังเกมเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยจะมีการ สู้กันตัวต่อตัวตลอดนะครับและมันมีอยู่ครั้งหนึ่งครับซึ่งมันมีการดวลตัวต่อตัวกันมันดูเหมือนว่ามันไม่มีการสิ้นสุดหรอกครับมันนานเป็นชั่วโมงเลย นะครับและพิพเพนเนี่ยก็ไม่ยอมกลับ เพราะว่าเขาอยากจะชนะไมเคิลจอร์แดนมาก เป็นชั่วโมงผ่านมาชั่วโมงหนึ่งแพ้ตลอดแต่พิพเพนบอกว่าผมไม่กลับผมอยากจะชนะผมต้องชนะคุณให้ได้ ซึ่งแน่นอนเขาว่าจอร์แดนน่ะชอบมากบอกว่า จอร์แดนบอกประมาณว่า เขา ชอบประโยคนี้ของสกอตตี้มากเพราะบอกว่ามันเป็นความมุมานะและบอกว่ามันมีความกระหายอยากจะชนะจริงๆนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าสกอตตี้พิพเพน แล้วก็ไมเคิลจอร์แดนเนี่ยมีความสนิทสนมกันมากแต่มันมีปีหนึ่งครับเมื่อประมาณปีสักปี 1997 เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเจอรี่คราวส์นะครับต้องการที่อยากจะเอาทางด้านของเทรซี่แมคเกรดี้เข้ามา เทรซี่แมคเกรดี้ตอนนั้นคือเป็นเด็กมัธยมที่ถือว่า น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับและก็ตอนนั้นทีมต้องการที่จะเอาสกอตตี้พิพเพนไปเป็นหนึ่งในข้อเสนอ แต่เมื่อจอร์แดนรู้ข่าวนี้นะครับเขาโทรไปหาเจอรี่คราวส์นะครับ แล้วก็คุยเรื่องนี้แล้วก็บอกเจอรี่คราวส์ประโยคหนึ่งนะบอกว่า ถ้าไม่มีพิพเพนในทีมก็ไม่มีผมแน่นอน ซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนั้นบอร์ดของบูเนี่ยล้มดิวทุกอย่างหมดเลยเพราะว่า ทางด้านของจอร์แดนพูดอย่างนี้เสร็จแล้วมันกระทบต่อทีมแน่นอนนะครับ ซึ่งพิพเพนก็เคยบอกครับบอกประมาณว่าตัวของเขาเนี่ยตอนแรกไม่ใช่ผู้เล่นที่เก่งเท่าไหร่หรอกแต่เขาบอกว่าเขาถูกปลูกฝังสิ่งหนึ่งจากจอร์แดนนั่นก็คือ ในเรื่องของเกมการป้องกัน นะครับซึ่งพิพเพนบอกว่าจอร์แดนเนี่ยเป็นคนสอนเกมการป้องกันของเขา ทำให้เขามีการป้องกันที่บ้าระห่ำมากแล้วก็อาศัยเวลาหลังจากช่วงซ้อมหลังจากช่วงที่ดวลกันตัวต่อตัวเสร็จแล้วครับ จอร์แดนจะสอนพิพเพนในเรื่องของเกมการป้องกันแล้วก็ ให้เรียกว่าเป็นตัวล็อกดาวน์เป็นตัว stopper ที่ดีที่สุดคนของลีกเลย ซึ่งจอร์แดนและพิพเพนนะครับคือมีความสนิทสนมกันมากซึ่งแน่นอนว่าทั้งคู่เนี่ยนิสัยคือแทบจะก๊อปปี้และเหมือนกันทั้งหมดเลยครับ มันมีความน่าขำนะครับแล้วก็เป็นเรื่องโจ๊กที่เล่ากันนะครับโดยตอนนั้นเนี่ยชาลส์บาร์ลีย์ได้มาเปิดเผยกับสื่อครับบอกประมาณว่า จริงๆแล้วพิพเพนและจอร์แดนเนี่ยเป็นคนที่ขี้งกมากนะครับซึ่งบาร์ลีย์ครับบอกประมาณว่ามีครั้งหนึ่งครับก็เคยไปเที่ยวผับกับ พิพเพน เที่ยวบาร์กับจอร์แดนพิพเพนพวกนี้นะฮะแล้วตอนที่สั่งเครื่องดื่มทุกอย่างมาเสร็จเนี่ย ทางด้านของตัวบาร์ลีย์เขาก็เลยให้ทิปเด็กไป แต่จอร์แดนกับพิพเพนเนี่ยไม่ยอมให้ทิปเด็ก สักดอลลาร์เลยนะครับซึ่งบาร์ลีย์ก็บอกว่าเฮ้ยทำไมจอร์แดน คุณขี้ตื่นถึงขนาดนี้แต่คือพอได้คุยไปคุยมานะครับบาร์คลีย์ก็บอกว่าเขาก็พอรู้เลยครับบอกว่าเพราะว่าทั้งคู่นั้นเนี่ยเกิดในครอบครัวที่ไม่รวยและคือต้องทำงานหนักตลอดเพื่อจะได้เงินมานะครับซึ่งบาร์คลีย์ก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาก็สงสัยและจอร์แดนก็เลยสอนถึงในเรื่องการใช้เงินให้กับตัวของเขา แล้วก็ตัวของพิพเพนว่าต้องมีการระมัดระวังการใช้เงินนะครับแต่บาร์คลีย์ก็แซวกลับบอกประมาณว่า แม้ว่าไมเคิลจะสอนเรื่องการใช้เงินกับผมก็ตามสอนเรื่องการใช้เงินกับสกอตตี้ก็ตาม แต่วิถีการใช้ชีวิตของไมเคิลเนี่ยบางทีมันหรูหราเกินไปด้วยซ้ำซึ่งก็เป็นเรื่องโจ๊กที่เขาเล่ากันนะครับและด้วยความสนิทของจอร์แดนกับพิพเพนเนี่ยจอร์แดน อนุญาตให้พิพเพนนะครับ คนเดียวที่สามารถเข้าออกบ้านของเขาได้อย่างสบายใจนะครับซึ่งแน่นอนว่าน้อยคนจะสามารถเข้าไปนั่งในบ้านจอร์แดนไปดูหนังฟังเพลง จิบไวน์หรือเล่นบาสเกตบอลเล่นเทนนิสในบ้านของเขาได้แต่พิพเพนเป็นหนึ่งในนั้นครับที่จอร์แดนอนุญาตเลยครับบอกว่าสามารถเข้าออกบ้านเขาได้อย่างสบาย ซึ่งพิพเพนก็เคยบอกครับบอกประมาณว่า ซึ่งจอร์แดนก็เคยบอกครับบอกว่าตัวเขาเนี่ยชอบให้สกอตตี้มาที่บ้านเขามาพูดคุยมานั่งทำงานกันแล้วเขาก็จะเล่าเรื่องราวของชีวิตของเขาให้ฟังแชร์มุมมองต่างๆให้ฟังเพราะเขาเห็นว่าสกอตตี้เนี่ยเป็นน้องชายแล้วไว้ใจสกอตตี้มากๆนะครับ ซึ่งจอร์แดนเนี่ยเป็นคนที่รักพิพเพนมากนะครับซึ่งแน่นอนว่า ในตอนที่มีการแนะนำพิพเพนเข้าสู่ Hall of Fame เนี่ยจอร์แดนก็ขึ้นไปกล่าวเขาบอกว่า เขาเคารพพิพเพนมากและพิพเพนก็บอกว่าตัวของพิพเพนเนี่ยเคารพจอร์แดนมาก ซึ่งแน่นอนว่าพิพเพนกล่าวตอนที่รับรางวัล Hall of Fame เข้า Hall of Fame ครับบอกประมาณว่าตัวของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะคิดถึงใครได้มากเพราะว่าไมเคิลเนี่ยเป็นคนที่ช่วยเขาในทุกอย่างช่วยในอาชีพของเขาเป็นเพื่อนร่วมทีมที่ดีเป็นครูที่ยอดเยี่ยม และเป็นคนให้กำลังใจที่ดีมากนะครับ ซึ่งจอร์แดนกับพิพเพนเนี่ยรักกันเหมือนพี่น้อง มันมีครั้งหนึ่งครับตอนที่จอร์แดนได้รางวัล MVP ในปี 1997 ตอนที่ชิคาโกบูลได้แชมป์ในสมัยที่ 5 นะครับซึ่งตอนนั้นน่ะจอร์แดนได้รางวัล MVP ไป แต่ รางวัลนั้นก็จะมีการมอบรถยนต์จากที่เป็นสปอนเซอร์ให้ด้วยแน่นอนครับว่าตอนนั้นเนี่ยจอร์แดนบอกประมาณว่าประกาศชัดเจนเลยครับบอกว่าผมเอาแค่ถ้วยรางวัลไปก็พอ รถยนต์ผมไม่เอา รถที่บ้านผมมีเยอะแล้วผมจะให้รถคันนี้กับน้องชายของผมสกอตตี้พิพเพน นั่นทำให้พิพเพนซาบซึ้งมากเลยครับเพราะว่าพิพเพนนับถือจอร์แดนมากและจอร์แดนก็นับถือสกอตตี้พิพเพนมากเช่นเดียวกัน นี่นะครับก็คือเป็นความซี้ของสองผู้ยิ่งใหญ่ระหว่างสกอตตี้พิพเพนและก็ไมเคิลจอร์แดนล่ะครับ
พระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคลิปนี้กันนะครับ มีอะไรนะครับก็แนะนำกันมาได้นะครับในช่องใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ กด Subscribe กันได้นะครับที่ NBA Thailand